อืม ฉันได้รับรายงานมาว่าวันนี้เราต้องไปทำงานในบ้านของมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะพี่ไม้นายไม่อยากได้เงินหรือไง
ชิวๆไง
โอ้ยอยากได้แต่ง่วงมากเลยไม่ไหวแล้ว
โอ้
เออ
ยง่วงอะไรขนาดนั้นเราดูคน
โอ้
แต่
อื่น
อ่า
ว่าแต่แต่ว่าแต่
ดิ
เราเราจะ
ก็ทำตัวชิล
เราจะไปทำงานกันกี่โมงอ่ะ
ก็ประมาณห้าทุ่มอ่ะพี่โม่
เอาดึกอีกแล้วเหรอไอ้ยลุกลุก
โอ้โห งานกะโอ้ยการดึก
เอ้ย ลุกลุกไม่ทันแล้ว
<laughs> อย่าอย่าอย่าไม่ต้องอย่าอย่าเพิ่งแม่
โอ้
พูดถึงกะดึกนี่ไม่ได้เลยนะพี่โม่น
ลุกไม่ทัน
กะดึกทั้งป
ะ
ี
โอ้
<laughs>
การดึกอีก
กลาง
ซึ่งในครั้ง
แล้ว
วันนี่ไม่ทำกัน
นี้เนี่ย เรามีเรื่องแปลกๆบ้านหลังนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนมีดวงวิญญาณหรืออะไรบางอย่างสิงสถิตอยู่ทำให้เกิดเหตุแบบแปลกๆทุกๆสิบนาทีจะมีของขยับรูปภาพเปลี่ยนหรือไม่ก็มีเสียงแปลกๆอะนะ
ทำไมอ่ะ มีอะไรเพิ่มมาแปลกๆเงี้ยหรอ
มาถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ที่เราจะรับโทรศัพท์เรามาดูห้องกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละห้องเนี่ยมีอะไรบ้างทุกคนช่วยกันจำและจากนั้นเราจะสามารถรายงานผู้ที่แบบว่าเป็นเจ้าของบ้านได้
โอเค
อ่าดูห้องนี้ดิ
มาดูกันที่ห้องแรกเลยดีกว่า
อ่า
ห้องนี้เนี่ยก็คือมีรูปของชายคนหนึ่ง
นักคุณคริส
รูปของกบที่กำลังแบบเออนั่งถังขานะ
อ๋อ
อ่าอันนี้มีรีโมททีวี
แล้วก็มีพวกโซฟาต่างๆอะไรประมาณนี้เอ้ยไฟมีกี่ดวงอ่ะหนึ่งสองสามสี่มีไฟดอกไม้สี่ดวงนะทุกคน
ห้าทุ่ม
อ่าโอเค
โอ้โหต้องจำยันหลอดไฟบนเพดานเลยเหรอ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือน้กันว่าต้องจำหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีแบบไฟงอกมาอีกห้าอันน่ะทำไงอะ
โอ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวนี้นี่นี่เดี๋ยวนี้โต๊ะสนุกเนี่ยมีลูกสนุกสี่
อ๋อ
นี่ด้านหน้าตรงนี้มีรองเท้าสามคู่โอเคมีแชมพูกับเครื่องแต่งหน้านะครีม
ลูก
สล็อต
ยาสีฟันต่างๆว่าไงจ๊ะ
นายต้องจำนะว่าทิชชู่ม้วนเนี่ยมีทั้งหมดกี่แผ่น
โอ้โหใครไปนั่งจำ
อ่า จำเยอะไปเปล่าฉันจำแค่ว่าที่ดูดซ่วมสีแดงละกัน
นับไปเลย
ฉันจำยันน้ำในส้วม
พี่ไม้นายไม่ต้อง ไม่นายไม่ต้องเอาตัวเข้าไปในนั้นเพื่อนสกปรก
แล้วเข้าห้องเข้าห้องอาบน้ำไม่ได้เหรอเพื่อนเราจะดูข้างในกระเบื้องจะมีกี่แผ่น
ปะโถ โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้น ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอดูชั้นล่างก่อน
อืม
โอ้ไม่ไม่ผมเดินผิด
ไหม
ข้างล่างเหรออันนี้ห้องห้องอะไรอ่ะ
มามาดูกันที่ชั้นล่างดีกว่าชั้นล่างตรงนี้เนี่ยเราจำกันได้ง่ายนะก็คือภูเขาขวามือคือภูเขามีรูปโกโจแล้วก็ต้นไม้โอ
ซ้ายมือโกโจ
โอเค
เค
อันเนี้ย
เฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
ห้องเรียนเหรอห้องเรียน
งาน
อ๋อฉันว่าน่าจะเป็นห้องเหมือนห้องทำงานเปล่า
ทำงาน
มันมี
อ่า
ทำงาน
เอกสารแล้วก็มีชั้นมีลังโอ้โฮมีที่ฟิตเนสด้วยในระหว่างที่แบบว่าเขากำลังทำงานอยู่เขาต้องมาออกกำลังกายตรงนี้นิดหน่อยนะ
โอ้มีดึงข้ออย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อาจจะไม่ใช่ฟิตเนสราวตากผ้า
อ๋อเอออาจจะใช่เพราะว่าฉันว่าเขาเอาไปชิดผนังขนาดนั้นเนี่ยน่าจะเอาไว้ตาก
เออ
มี
ผ้าเช็ดตัว
โคล่าหนึ่งป๋อง
โอเคกับกระดานอือฮึ
ดินสอสีแท่ง ดินสอสีแท่งนะเพื่อน
อันนี้ไม่มีอะไรนะฉันว่าจำง่ายๆเลยล่ะ ต่อมา
อืม
ห้องครัว
ทางฝั่งของห้องครัวของบ้านหลังนี้ ว้าวมีถาดผลไม้ตู้เย็นไมโครเวฟแล้วก็เฮ้ยบนโต๊ะมีกี่ป๋องครับ
มี อ่า สองป๋อง
อ่าสองป๋องแล้วก็มีอาหารหมาด้วยนะตรงเนี้ย
ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเป็นอาหาร
อุ้ย
ที่เหลือก
แมวนี่ไม่ใช่แล้วนะ
็
อันนี้ปกติป่ะเนี่ย
ไม่มีอะไรอะอะไรหรอ
เนี่ยรูปรูปกลางเนี่ย
ปกติมันยัง
โอ้โห รูป
ปกติปกติ
มัน
อ้าปากหวอแบบนี้เอาจริงปะภาพในห้องนี้คือเป็นภาพที่น่ากลัวมากนะยกเว้นภาพอันสุดท้ายรูปแมวจูบกัน
เออ
อ่าฮ่า
แล้วข้างนอกล่ะต้องจำไหม
โอ้โห
ข้างนอกอาจจะต้องจำนะ บางทีอาจจะมีคนอยู่ข้างนอกก็ได้เพื่อน
อืมข้างนอกมีแค่เตาบาร์บีคิวอันเดียวนะทุกคนไม่มีอะไรหรอกไป
อืม
ไปกันต่อครับโหบ้านหลังนี้คือจะจำยังไงหมดเนี่ยมันเยอะแล้วเหลือเกิน
นั่นเด ตรงนี้มีรูปโมนาลิซา
โอเคลงมาข้างล่างตอนนี้มีห้องใต้ดินด้วยเอ้ยห้องใต้ดินของเรามีบันได
โอ้
มีถุงขยะไม้เบสบอลแล้วก็ข้างหลังเหมือนมีหุ่นด้วยนะ
แต่แต่เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
หุ่นรองเสื้อสองตัว
นึกนึกว่าคนน่ะ
โอ้โหน่ากลัว
ถ้าเกิดว่ามีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนี่คือจบเลยนะ
วิ่งหนีดิ
อ่ะโอเคฉันวิ่งก่อน
เอ้าเพื่อนนี่ตู้ตู้ไฟ
โอ้
อ้าวอย่าบอกนะว่าเกมนี้มีไฟดับด้วยอ่ะโอ้ย
โอ้โห
ให้เราสามารถที่จะฟิกไฟได้ถ้าเกิดว่ามันดับโอเค
แล้วใครมันออกแบบวางไอ้ชั้นวางให้มันต้องวิ่งสลับ
เฮ้ย
เออดิ
ฟันปลาอย่างนี้เนี่ย
มัน
ฉันไม่
เหนื่อยนะ
วางซ้ายซ้ายขวาไม่ได้เหรอวะ
แน่ใจแต่ว่าฉันบอกเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยทรมานจิตใจคนมากเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีไฟฉาย
เออ
อุ้ยแล้วห้องนี่คือแบบเยอะมากอะ
นี่ห้องอะไรห้องนอน นี่ master bedroom
ห้องนอน อุ้ยห้องนี้มีเหมือนเป็นตู้ขนาดใหญ่นะแต่ว่าเรามองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยอะเอาล่ะด้านบนหูยด้านบนจำง่ายๆครับทิชชู่ช้างผู้หญิงน้ำตก
ทิชชู่ช้างผู้หญิงน้ำตก แล้วก็ลูกตา
ครับผม อุ้ยห้องแรกเป็นห้องเด็กเลยแล้วดูโอ้ยเด็กวาดรูปอย่างหลอนน่ะ
เออ
เฮ้ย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 พี่ไม้
โหเล่นอะไรเนี่ย
ฮะ แปลกแล้วแปลกแล้วแปลกแล้วต่อ
อ๋อ
นายเล่นอะไรแบบนี้ไม่ได้นะเฟลยน่ากลัวจะตายแล้วดู
รายงานเลยครับ
สวิตช์สวิตช์ยังใช้การได้ดี
มีเปลเด็กด้วยถ้าเกิดว่ามันเขย่ามานี่อืมบอกเลยสยอง
ออ
เออ
ขวัญ
เอออเอออเอ
เฮ้ยฝั่งนู้นมีที่สำหรับนั่งกินน้ำชาด้วยทุกคนโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารับโทรศัพท์เลยดีกว่าเพื่อที่จะรับจ็อบ
เดี๋ยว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 
ว่าไงเพื่อน
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
ฉันบอกให้นายจำแล้วไง
ไอ้มุมนี้นี่สีชมพู
สีม่วง
เหรอฉันดูเป็นชมพู
มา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 เรียบร้อยเรียบร้อย
แก้วสองใบนะ
อืม
เอาละฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
For this job.
ขอบคุณมากนะคะที่รับงานนี้ คือว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีเรื่องผิดปกติเยอะมากๆเลยค่ะ บางครั้งของที่นี่ก็หายไป มีคนชอบมาบุกรุก มีเสียงแปลกๆในห้องน้ำ และฉันเนี่ยอยากจะให้ทุกคนรายงานฉันในทุกระเบียดนิ้วเลย ว่าแต่ละห้องมีอะไรแปลกไปบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณทำงานนี้สำเร็จ
อืม
ฉันมีเงินก้อนโตให้กับพวกคุณนะคะ
ห้าสิบบาท
ขอร้องให้อยู่ที่นี่จนถึงหกโมงเช้า แล้วคุณถึงจะจบงานได้ ระวังอย่าให้อะไรมันผิดปกติมากเกินไปในบ้าน ไม่งั้นล่ะก็ คุณอาจจะหลอนประสาท และอาจจะตายจากที่นี่ไปก็ได้
เอาไงดีพี่โม่เขาบอกว่าเราอาจตาย
อ่าเดี๋ยวผมกดออกเกมสักครู่หนึ่งนะครับ
<laughs> บ้าเลยโอเค
เฮ้ยเขาเขาเริ่มแล้วเหรอ
ตอนนี้เราต้องคอยสอดส่องดูนะ เห็นไหมว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีบอกว่าสิ่งผิดปกติมีเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์
อ่า
ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสิ่งผิดปกติมาเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะต้องไล่ไปตามห้องต่างๆ เพื่อดูว่ามีอะไรแปลกไปบ้างโอเค
อ๋อข้างล่างมันคือระดับภัยคุกคาม
ถูกต้อง
อืมใครคุกคามระดับหมอลำอะ
อืม อืม
ตอนนี้รองเท้ายังสามคู่เหมือนเดิมฮะ
จัดไป
มันยังไม่มีอะไรเพื่อนกินข้าวก่อนได้ไหมตอนเนี้ยโหมันยังไม่มีอะไรเลย
ฉันน่ะสงสัยอย่างหนึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าบางทีก็มีเสียงแปลกๆในห้องน้ำหรือว่ามันจะมีผีฮานาโกะหรือเปล่า
เฮ้ยเจอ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 
เอ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
สสิ่งแปลกปลอม
อะไรอะ
สล็อตสล็อตไม่หันหลังหันหลังหันหลัง
เฮ้ยข้างหลัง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 
อะไรเฮ้ยเออจริงฉันก็นึกว่านายเล่นมุกปะโธ่
ตอนแรกเล่นมุกอะแต่มันมา
เอาแล้ว
มาพอดี
อยู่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 ดีๆมันก็มีโทรศัพท์เปิดขึ้นมาไอ้โทรทัศน์เปิดขึ้นมา
มันคืออะไรอะ image เปล่าหรืออะไรอะ
พี่โมอันนี้อันนี้แปลว่าอะไร
เออมันมันบอกว่าแกจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่สวยสดงดงามอุ้ยเนี่ยนะสวยสดงดงาม
อุ้ย
ไม่สวยแล้วนะ
ฉันว่าเราต้องรีบ report เลยอันนี้คือเอ่อน่าจะเป็นภาพนะ image ปะ
ไม่รู้ว่าลองลองลอง
ไอ้นะภาพแปลกๆอ่ะ
ฉันลอง ฉันลองรายงานก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อมันไม่ถูกต้องถูกไหมเนี่ย
โอเคไปแล้ว ถูกถูกถูกเฮ้ยแต่ยังมีอยู่อีกเพื่อนยังมีอยู่
โอเค มันมีบางอย่างเกิดขึ้นมาอีกแล้วทุกคน
ไปดูห้องไหนไปดูห้องไหน
เราต้องเดินหานะ
ฉันว่ามาดูที่ห้องครัวดีกว่านะทุกคน
กระป๋องก็ยังอยู่ครบ
เฮ้ยได้ยินเสียงแปลกๆไหมหรือมีเสียง
เฮ้ยได้ยินเสียงข้างบน
อุ้ยอุ้ยมันเคาะแล้ว
มีเสียงตึ้งๆอ่ะ
มันทุบเอาหัวทุบหน้าต่างอยู่เนี่ยมองดิ
เฮ้ย เปิดประตูหน่อยสิ
โอ้
intruder intruder
นาย report นาย report
มันข้างนอกหรือ
โอเคโอเค
เฮ้ยแล้วก๊อกน้ำเปิดเอง
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยสวยแล้วนี่เปิดประตูด่วนเลยมันแก้ผ้าด้วยทุกคน
อุ้ยหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ก๊อกน้ำก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำน่าจะเป็น other นะ
อ้าวไปแล้ว
รายงานไปแล้วเป็นอาร์เธอร์
เฮ้ยมันมาคออีกแล้วมันมาคออีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มัน มัน มันไม่ยอมไป
นี่ เฮ้ยได้โปรดเถอะขอฉันเข้าไปอาบน้ำหน่อยเถอะนะฉันอาบน้ำหน่อยฉันแก้ผ้าหมดแล้วรายงานแล้วพี่โมรายงานแล้ว
รายงานแล้วพี่รายงานไปแล้วพี่รายงานไปแล้ว
intruder ป่ะ intruder ป่ะ
เฮ้ยเราออกไปดูข้างนอกได้ปะเราออกไปดูข้างนอกเราจะเห็นปะ
ไปแล้วเอ้า
ไหนดูดิ
ผมรายงานไปแล้ว
อุ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นดีแล้วดีแล้วมัน
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
มืดตึ๊บมืดตึ๊บ
มีรั้วกั้นอยู่
แสดงว่าต้องเราต้องดูที่
โอเคโอ
อ๋อ
หน้าต่างด้วยดิบางทีอ้าวอย่าปิดประตู
้ย
ใช่
เออ
ใครปิดประตู
ตอนนี้ระดับภัยคุกคามคือศูนย์นะครับ
ตอน ครับ
พวกเรายังคงรอดอยู่
ทุกคน
อะไรอะไร
เหมือนเหมือนเสียงมันมาจากทิศเดิมเลยไอ้หน้ามันกลับมาอีกหรือเปล่า
ผมได้ยินเสียงเสียงเคาะอีกแล้ว
เออเดินมาดูดิ
ใช่เหรอ
โอ้
เขาเป็นอะไรเขาอยากเข้ามา
สงสัยมันอยากอาบน้ำมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาอีกแล้วอะ
มันไม่เปลี่ยนหน้าต่างเลยอ่ะ
นี่ไล่ฉันจะก็ไม่ไปหรอกนะ ฉันขอเข้าไปหาพวกนายหน่อยฉันขอกอดคนละทีสองทีฉันว่านะคุณผู้หญิงที่จ้างพวกเรามาเนี่ยเจอไอ้โรคจิตนี่แน่ๆเลยก็เลยให้พวกเรามาปราบปรามมันอะถ่ายคลิปวิดีโอไว้เราจะได้เอาไปรายงานตำรวจ
ไป ไป ชิวๆโอเคไปแล้ว
ไป โอเคไปละ
โอ้
ใช่แล้วก็โทรทัศน์
แล้วก็
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่
ด้วย
ฮะ
นาฬิกามันเป็นสามสามสามอ่ะ
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
ไหน
นาฬิกาแปลกไป
เอ้ยเออ
อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ ฉันคิดว่านะน่าจะเป็นเออ Strange Image
Strange Image ภาพแปลกปะ
อะไรเรา
เออ
ฉันรายงานละ
ลอง
Weird Weird Clock
ฮะมันมีด้วยเหรอ
Weird Clock นี่ไงมัน
มันไม่มีแค่นั้นอะ
นาฬิกาแปลก ๆ
หายไหมหายไหม
ไม่ใช่เหรอ ไม่หาย
เฮ้ยงั้นงั้นเป็น Author แล้วกัน
อาร์เธอร์อาร์เธอร์อาร์เธอร์
แต่มันแปลกนะ มันต้องมันต้องรายงาน
เอาเถอะ
อาร์เธอร์
สามสามสามเหรอโอ้ยน่ากลัวนะไม่ใช่หกหก
โอเค
ไม่ไม่ใช่โอ้ไปแล้ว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 
โอเคใช่แล้วใช่ใช่ใช่
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อู
ถ้าเกิดว่ามันนอกเหนือจากสิ่งที่พวกเราเห็นในแท็บเล็ตนี้เราต้องตอบเป็น
้
Other อย่างเดียวใช่ไหมฉันว่าด้านบนอาจมีอะไรผิดปกติก็ได้นะเริ่มจากห้องเด็กก่อนแล้วกันห้องเด็กไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกอย่างเหมือนเดิมเลยอะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเป็ดเป็ดหายเป็ดหายเพื่อนเป็ดหาย
ฮะ
เป็ดหาย
เป็นไหมอะ?
อ๋อเป็ดยางใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่ missing object
โอ้โอ้เป็ดยางหายไปลอง รายงานซิว่ามันจะกลับมาไหม
missing object missing object
ตอนนี้เราได้เจอว่าห้องเด็กนะครับมีเป็ดยางได้หายไป แต่ถ้ามันกลับมาหมายความว่า พี่กิตนั้นขโมยไป
เอ้าใช่ที่ไหนล่ะ
เออ
รายงานอยู่ เอ้าไม่ใช่เหรอแล้วมันแล้วเป็ดยางยางหายไปไหนอ่ะ
Move หรือเปล่า Move
อ้าว move หรือเปล่า move หรือเปล่า
อ๋อ move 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 move
อาจจะ move ไปอยู่ห้องอื่น อุ้ย ประ
อะไร
ประตูห้องน้ำข้าง
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ประตูห้องน้ำข้างเปิดปิดเอง
ฮะ
เห็นมั้ยน่ะ
โอ้ยใช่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 
เฮ้ย มันน่ากลัวขึ้นทุกทีแล้วเพื่อน
โอ้โห
อ๋อ เปล่า ๆ ๆ ฉัน ฉันกดเปิดทะลุกำแพง
อะ
โอ้
เอ้าแล้วนายทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอะ
ย
โอ
มันกดได้อะ
เพื่อน
้
บ้านหลังนี้มันยังหลอนไม่พอเหรอเราต้องมาแกล้งกันเองอะ
โอ้เพื่อนโอเคงั้นไปดูห้องนอนนะ
แล้วก็ท้องฟ้า
อุ้ยอุ้ย
อะไร
จอจอคอม
เฮ้ยมีการ์ตูนเปิดใครเปิดการ์ตูนไว้อะ
โอ้โห <laughs> มาดูการ์ตูนกันเถอะ
ไม่ดู
Image Image ทุกคนตอบ Image รายงานเลย
เปิด Family Guy อะไรเอาตอนนี้
นั่นน่ะดิ
เออ
อุ้ยแต่ห้องนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งนะคือฉันรู้สึกว่า
อันนี้
มันดูแบบโล่งๆอ่ะอาจจะมีใครบางคนแอบอยู่ในนี้ก็ได้นะเนี่ยในตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้ปะ
ไม่ก็เขาทำไว้เล่น วี อาร์ เลยทำโล่ง
อ๋อไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
อ๋อทำไม่ได้วีอาร์นะ
ๆ เออ
ในห้องนี้มันมืดเกินกว่าที่พวกเราจะรู้ได้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ พี่โม่ตรงไอ้เก้าอี้สองคนอ่ะ
ปกตินะ
โอเคไม่มีอะไรงั้นลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า เฮ้ยลูกโมนิซ่า
โธ่
ลูกโม นาลิซา
เฮ้ย
ดำเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยดำปี
แล้วดูปากดิ
สี
ยิ้มด้วย
ฉันรายงานละ
สีตกอะโมนาลิซาโมนาลิซาสีตก
นี่มันกลายเป็นขาวดำเฉยเลยน่ากลัวโคตร
เฮ้ย ทุกคนไอ้ลิ้นชักนี่มันเปิด
โอเคกลับมาแล้ว
ลิ้นชักนี่มันเปิดอย่างนี้ปะ
เฮ้ยมี ลิ้นชักเปิด
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดปกติมันปิด
move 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 move
มีใครบางคนเปิดมันไม่แน่นะว่าไอ้ผู้บุกรุกเมื่อกี้มันแอบเข้ามาในบ้านเราแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันมันเปิด
ไหนดูดิ
เฮ้ยผมเอ้ยทำไมไปดูนอกดิ
อะ
ไม่มีนะ
มีใครรายงานหรือยัง
อ่ะโอเคครับ move object เรียบร้อยครับ เฮ้ย เอาแสดงว่ามี
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มีอย่างอื่นด้วยเหรอ
เฮ้ย
งั้น
ยังมันมันยังเปิดอยู่เลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มัน move กระทะพี่กิตมันมี move อีก
เอากระทะด้วยเหรอกระทะก็
ฮะ
move โอเค โอเค อู้วิ
โอ
อุ้ย
้
ไฟดับ
สวยแล้วไง ตอนนี้เราต้องไปปิด เอ่อ ปิดแล้วก็เปิดไฟอีกครั้งหนึ่งก่อน
โอ้โห
เพื่อทำให้ไฟมัน restart อะ
ไปไปไป
แล้วเราต้อง
ผมลงแล้วนะ
โอ้ยแล้วห้องคือห้องใต้ดินเนี่ยนะ
เจอไอ้หุ่นนั่นเหรอ
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเพื่อน เรากลัวผี
ไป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 ด้วยกันไปด้วยกัน
เออ เสร็จแล้ว
เฮ้ย
โอเค
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเฮ้ย
หุ่นหุ่นหุ่น
เฮ้ยหุ่นหุ่นเกินหุ่นเกินหุ่นเกิน
หุ่น
หุ่นเยอะไปเปล่า
เฮ้ย ใคร
เฮ้ย
อุ้ยแล้วใคร
เคาะ
มีมีคนเปิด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 ประตูมีคนเคาะประตู
มันเคาะ รีรี report report หุ่นก่อน
เปิดประตูให้หน่อยค่ะเฮ้ยมันมันมันมีมีมีคนอยากจะเข้าอ่ะอยากจะเข้าห้องเราอ่ะ
Extra Object เออดิ ฉัน report แล้วนะ
เร็ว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 
report เลย
โอเคเรียบร้อยไปไปไป
รีบขึ้นไปดูข้างบนเลยให้ตายเถอะมีมีใครเข้ามาในบ้านเราจริงๆด้วยพี่โม
เตรียมรายงาน intruder ได้เลย
มันอยู่ซ้ายมืออะนี่นี่มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องห้องห้องนอน
มันเคาะตรงไหนอ่ะ โอ้ยประตู หน้าบ้าน หน้าบ้านเลย
มันมีห้องนอนด้วยเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงจากตรงนี้อ่ะ
ไม่ใช่เพื่อน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
นี่นี่พี่กิดดูหึงหึงเห็นไหมได้ยินเสียงหึงหึงไหมในตู้อะ
มันหน้าบ้าน ไม่ ทางนี้ ทุกคน
ไม่ใช่ในห้องนอนก็มีพี่โม
โอ้แต่ตรงนี้มันเคาะอยู่ที่หน้าประตูหน้าบ้านนายเดินไปดูดิ
โอเคโอเคโอเค
เคาะไม่หยุดเลยน่ะ
นี่อยู่ข้างในเหรอคะ
intruder ป่ะ
ฉันมาส่งพิซซ่านะคะเห็นใครไหมพี่ไหม
เออไม่เห็นไม่เห็น
ไม่รู้ว่าผม report intruder
เปิดประตูให้หน่อยนะคะ
โอเค ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเนี่ยมันเสียงหึงหึงมันอยู่ห้องนั้นแน่นอนอะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ ไอ้หึ่งหึ่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
ฉันคิดว่าน่าเอ้ยเอ้ยก่อนหน้านี้กระดาษมันเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่ ใครทำการบ้านไว้เนี่ยเยอะเยอะเยอะมากเลยอะ
เออถ้าเยอะขนาดนี้
เดี๋ยวฉันเอ่อฉัน extra object นะ
โอเค
ฉัน report ละ
เขาปริ้นเอกสารมาเกินเหรอ
ฉันคิดว่าน่าจะใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าห้อง
อะไร
เอ้ย
มีคนโต
ไอ้ชี ชีเปลือย
ช่วยด้วย รายงานทีรายงานทีรายงานที
แล้วแล้วอย่าให้มันจับตัวเราได้อ้ายนี่ฉันเข้ามาในบ้านนายได้แล้วพวกนายเซ็กซี่จังเลยนะ
เฮ้ยมัน มันตามผม มันตามผมช่วยด้วยโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เรียบร้อยโอ้
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้มันปิดหน้ามันไว้แต่ฉันเห็นหน้ามันอะหน้ามันคือคนเดียวกับที่เอาหัวโขกกระจก
ไอ้ใช่ใช่มันคนเดียวกันเลย
เหรอ
เออ
ก็ว่าเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคนโต๊ะก่อนหน้านี้มันมีหกตัวหรือเปล่า
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ แก้วข้างๆโค้กหาย
แก้วหาย
ไม่แล้วก็เก้าอี้มันมีหกตัวเหรอฉันจำได้ว่าโต๊ะมันเล็กกว่านี้ปะ
เอ็กตร้าสิ
ไม่รู้แต่ แต่ว่าข้างๆ
เออไหนไหนไหน
ข้างๆโค้กอะหายแน่นอน
โอเคฉันงั้นฉัน report เป็น missing ก่อนนะ
เฮ้ยใครเคาะเอ้ยตัวอะไรอะ
เออ
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอะ
อุ้ยอะไรอะอ้าวเอื้อ
intruder intruder พี่กิต intruder
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
อุ้ยขนลุกเลย
โอ้
ขนลุกเลย
ฉันเข้าไปในบ้านของแกได้แล้วนี่คนใช่ไหมเฮ้ย
ทุกคนอย่าตายนะ
โอเคเอ้ยเอ้า
โอ้โห
ฉันฉันฉัน report ให้แล้ว
อุ้ยขนลุกเลยเพื่อนตกใจหมด
โอเค เมื่อกี้ใครตายอะ
เรา
ชาโม่
เราเสีย
ผมผมเองตะคืองี้
ผู้ผู้ชื่นชอบงานกะดึก
ถ้า ถ้าตายนี่เหงาเลยนะ
อุ้ยเป็น
กลับล็อบบี้เลยนะ
เป็นชิ้น
พี่โม่นายน่ากลัวกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้อีก
อุ้ย
ให้ตายเถอะขอให้ไปสู่สุคตินะพี่โม่นะ
No
เราไม่มีใครที่แบบว่า
เฮ้ยกระทะ
ซ่อมไฟให้เราได้อีกแล้ว
เพื่อนเพื่อนกระทะกระทะ move กระทะ move กระทะ move
เสียงอะไรอ่ะ มีเหรอ
เฮ้ยได้ยินไหม
เฮ้ยมีมีมี
เฮ้ยก๊อกก๊อกก๊อก จ๊อกจ๊อกจ๊อกอะ
ข้างบนหรือข้างบนดูข้างบนไหม
เฮ้ยฉันว่าข้างบนฉันว่าข้างบน
intruder แน่ผมผมตั้งไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันมีรูปมันมีรูป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแป้ง
เฮ้ยดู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 รูปลูกตาดิ ลูกตาเมื่อกี้มัน ฉันฉันเห็นเหมือนมันโอ๊ยมันขยับได้
เฮ้ย อุ้ย image image เฮ้ยแป้งแป้ง
เออ
intruder ก่อนแป้ง
โอ้
กำลังจะบอกว่าให้หลบก่อน
<laughs> ฉันจับแกได้แล้ว ไม่เราจะไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้าเด็ดขาด เมื่อกี้แกทำกับฉันไว้แสบมากไอตัวปีศาจ
เพื่อนไปดูห้องน้ำดิเมื่อกี้เราเจออะไรตลกๆในห้องน้ำด้วย
ตัดบทมัน
อะไรหรอ
อะไรอะ
มันมันสบู่อะสบู่แบบกลายเป็นก้อนใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใช่หรอ
ใช่
โอ้โห
<laughs> ฉันว่ามันไม่ใช่สบู่อ่ะ
อุ้ยเอ้ย เสียง intruder
นี่น่าจะเป็นหินหินอะไรสักอย่างแน่ๆเลย งั้นเราจะบอกว่ามันขยายไซส์นะอันนี้ใช่ปะ
เออ distort ป่ะ
ขยายไซส์ก็คือ distort object
เออ ดูแบบผิดเพี้ยนไปอ่ะ
เออมัน <laughs> มันยาวอ่ะ สบู่รูปร่างยาวโอเคเรียบร้อยกลับมาขดเหมือนเดิม
โอเค
แล้วเสียงหึง
เฮ้ยได้ยินเสียงหึ่งหึ่งอีกแล้วอะ
หึงหึงฝั่งนั้นน่ะ
หน้าชั้นบนนะเพื่อนหน้าหน้าชั้นบนนะ
ตอนนี้ฉัน report ถังน้ำเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนเพื่อน ห้องห้องเด็กห้องเด็กห้องเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องเด็กมีอะไรครับ
ห้องเด็กเตียงโยก
โยกเยกเอ้ย นอนซะนะลูกนะ report แล้วพี่กิต
report อยู่
report มันมีการขยับมันมีการโยกมันมีการ move
โอเค
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้ว
รูปภาพทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะมีช้างมีผู้หญิงแล้วก็น้ำตก โอ้โห แสงแวววาวมาจากเครื่องซักผ้าทุกคน
เอาเครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้ารุ่นใหม่มีแสงในตัว
ใช่มันมีแสงแปลกๆฉัน
ว้าว
report ละ
อิเซไกอ่ะเพื่อนจะไปอิเซไก
ไม่แน่นะว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่เครื่องซักผ้าแต่อาจจะเป็น ยู เอฟ โอ ของเอ่อมนุษย์ต่างดาว
อีสกายนี่ยังไงนะต้องเอาหัวมุดเข้าไปในเครื่องซักผ้า
เออหัวมึงเข้าไป
น่าจะใช่นะ
แป้งแป้งมานี่
อะไรอะไร
ทำไมภัยคุกคามมันขึ้นนานแล้วคุณดูนะเข็มนาฬิกา
โอ้ย
โอ้โห
มันเหมือนกับว่าอันนี้อาจจะเป็นไม่ใช่ภัยคุกคามแต่เป็นสิ่งที่ผีต้องการจะบอกเราว่าแกไปไหนไม่รอดหรอกนี่ไงมันขึ้นแล้วมันมีการ
นี่ไง มาแล้ว
move ฉันว่านะน่าจะ move ปะ
เอาไม่รู้ผมกดอาร์เธอร์ไปด้วยกันเหนียว
อ่าใครใครจะใครจะมุฟ
เอาละครับมาดูกันสิว่าเข็มนาฬิกาจะหายหรือเปล่าฮึบโอเคอาเธอร์
อ่ะ
ใช่ อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย อะไรอะไร
อยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นสองชั้นสองไอห้องมืดไอห้องที่เปิดไฟไม่ติดอ่ะ
ทำไมอะเกิด
อุ้ย
เข้าไป
เกิด
help help help
ดูดิ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
น่ากลัวจัดเลย
help me
อุ้ย
อะไรอะออเตอร์เห รอ
Help me help me help me
หรือ Strength Image
ช่วยด้วยช่วยพวกเราด้ว
จะ extra object มากกว่านะ
ย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เหมือน
ฉัน
เพราะมันมีเพิ่มมา
กันนะแฮะ แต่ก่อนหน้านี้โพสต์อีตรงนี้ไม่มีเลยอะ
อ๋อไอตัว
ฉันกดเอ็กต้าไปแล้ว
ผีต้องการจะสื่อสารกับเราว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเคยเกิดคดีฆาตกรรมแน่ๆเลย
โอเคเอ็กเอ็กต้าครับ
extra ใช่ไหม
โอเคเหลืออีกแค่สามชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นทุกคน
เฮ้ยแก้วเกินว่ะเพื่อนแก้วเกินในห้องครัวน่ะ
พอได้อยู่นะ
มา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 ห้อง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  living room
ฮะ ตัวซี
ไอตัวดำไอตัวดำไอตัวดำ
เฮ้ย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 
report ให้หน่อย report ให้หน่อย โอ้ยเอือ
อ้าวชาโมตายแล้วเพื่อนออกหนี
report แล้ว report แล้ว
เงี้ย
report แล้วพี่โม
ตุยแล้ว
มันไปยังแป้ง
นี่พอแล้วเหมือนกันเลยพอแล้วเหมือนกัน
โอเคโอเคเรียบร้อย
report report ช่วยชาโมไม่ทันอีกแล้ว
พี่โมชะตาชะตากรรมเดิม
report ช่วยไม่ทันอีกแล้ว
คือ อยู่ดีๆมันก็ออกมาจากโรงรถ
โอเคเจอแล้วเจอเจอแสงแปลกๆในตู้นี่แล้วเครื่องซักผ้าอีกแล้ว
ใช่อะดิ โอเคพี่กิต report เลยพี่ไม้ลงไปซ่อมไฟส่วนฉันเฝ้าศพพี่ชายโม่เฝ้าทำไม
เออพ่อทำไม
ใกล้แล้วใกล้
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยตัว
แพ้
โห
ดำตัวดำเจอตัวดำข้างบนตัวดำข้างบนผมผม intruder intruder intruder
ลงมาลงมาลงมา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ฉัน report แล้วฉัน report แล้วมันมันไปยัง
ไม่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 โอเค
โอ
โอ้ยข้นลุกเลยมันเดินออกมาจากห้องข้างบนนะห้องคอมข้างบนน่ะ
ฉัน report ซ้ำอีกรอบด้วย
เหรอ มันมาแล้ว
วิ่ง
intruder intruder intruder
กดแล้วกดแล้วแต่มันตามใครวะน่ะ
report ยัง report ยัง
มันตามใครอะ
report แล้ว
มันตามฉันมันตามฉันยัง
ไม่ไม่เอ้าพอมันตีทะเลาะเสร็จปุ๊บรายงานเสร็จเลยตีสี่อีกแล้ว
A few moments later.
ตอนนี้อีกสิบห้านาทีตีสี่
มันแว็ก
เฮ้ยตัวตัวดำตัวห้องครัวห้องครัวห้องครัวใน
วักกุวักกุ
report หน่อย
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหมันมันยืนโอ้โห
เฮ้ย ผมผม
กด report แล้วกด report แล้วกด report แล้ว
ผมปิด
report แล้วเหมือนกันฉันรีบโอ้โห
ปิดผมปิดประตูหนีพอดี
พี่โม report โอเค
หายไปแล้ว
โอ้โหโอ้
โอ้ย
โหปิดประตูหนีพอดี
ฝั่งนู้นเอ่อการน้ำทุกอย่างปกติดี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ยินเสียงนะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม
ถ้าเป็น ไม่ได้ยินอ่ะผมอยู่ข้างล่าง
ได้ยิน
เสียงเสียงเสียงแปลกๆอ่ะ ไม่ใช่ intruder ใช่ไหมพี่ไม้
ไม่น่าใช่ เดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่หายนี่หายนี่หายนะครับผม
เฮ้ยไอ้นี่หายแก้วหายแก้วหาย
โอเคไม่มีชีเปลือยอยู่ในห้องโปรเจคเตอร์
โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค
ทุกอย่างปลอดภัยดีครับ
เฮ้ยชีเปลือยมาชี
เอาไม่เปิด
เฮ้ยโอ้ยชาโม่ตายแล้ว
เปลือยอยู่ล่างอู้เอาตายเลย
เอาพี่โม
โอ้โอ้โหมันดักนะ
อ้าพี่ไม้ intruder
หนีขึ้นมาหนีขึ้นมารายงานอยู่รายงานอยู่
โอ้โอ้
โอ้
โอเค
โอ้
เรียบร้อยอ่า
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ ยชีเปลือย
ชาโม่ตายเพราะชีเปลือยอีกแล้ว
แล้วก็ต่อไป
เฮ้ยกระทะบิดเบี้ยวกระทะบิดเบี้ยว
ไหนมันมันเบี้ยวยังไง
ดูดิ
โอ้เบี้ยวยาวเลย
กระทะเบี้ยว
พี่กิตทำให้มันเป็นเหมือนเดิม
คือจากกระทะกลายกลายเป็นหม้อแรงดันน่ะ
เออ
คนละเรื่องเลยอ่ะ
บอกเลยว่าต้มกระดูกหมู
โอเค
เปิดเรียบร้อยเฮ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะโอ้พี่พี่กิต
อะไรอะไร
มันยืดต่อหน้าฉันเลยดูดิ
เฮ้ย เออ
<laughs>
โคตรโคตรสุดอะ ยืดต่อหน้าเลย
ทุเรศอ่ะ
อะไรยืดหรือ
กระทะยืด
โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
กระทะเนี่ย
เฮ้ยมีเสียงคนโดน intruder ก่อนเลย
ไหนลองลอง
เฮ้ยเดี๋ยวห้องครัวห้องครัวห้องครัว
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงฉันได้ยินเสียงจริงๆโอ้พี่ไม้มาดูดิ
ห้องครัว ห้องครัวห้องครัว อ๋อไปแล้ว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 
ตัวอะไรเหรอ ตัวตัวเดิมป่ะ
โอ้ยดีนะฟัง
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมเมื่อกี้มันติด
ฟังเสียง
เฮ้ยในห้องเด็กมีตัว intruder แบบแบบรูปภาพ
งั้นเป็นสเต็กสเต็กสเต็ก
สเตรงอิมเมจ
image
โอ้โหโอ้โห มาแบบนี้ฉันว่านะเด็กที่อยู่ในบ้านหลังนี้เขาเห็นในตัวนี้แน่นอนเลยอ่ะเขาก็เลยวาดรูปแปลกๆดูดิ
เฮ้ยพวก พวก พวกนายอย่าลืมไอ้ตัวดำตัวจริงโผล่มานะ
รักษาชีวิตเอาไว้ อะไรเกิดขึ้นได้ห้าที
เราต้องรอดเราต้องรอด เหลืออีกแปดนาทีเหลืออีกแปดนาทีจะหกโมงเช้า วู้
เฮ้ยมันมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเพื่อน
วากุวากุ
สี่ สาม สอง หนึ่ง หกโมง
โอ้หกโมงเช้าแล้ว
เย
โมงเช้าแล้้ว
เฮ้ยผมได้ achievement ชนะเหมือนกัน
โอ้
เช้าแล้วทุกค
แล้วทำไงออกไปจากบ้านเลยไหม
น เย้แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาสิ่งผิดปกติในบ้านนะโอ้โหครั้งนี้เนี่ยเราเล่นเกือบเจอครบทุกอย่างเลยนะทุกคน
โอ้
และที่สำคัญนะตัวเกมนี้เนี่ยเขาตอนนี้มีแค่ map เดียวไงถ้าในอนาคตนะอาจจะมี map อื่นๆอีกก็ได้อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยฉันกลัวตัวสีดำมากสุดเลยอะ
โห อยู่ดีก็โผล่มาไม่สู้มีเสียงตกใจหมด
ใช่ โคตรหลอน
น่ากลัว
ก็เป็นว่าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งหน้าถ้าอยากให้พี่โมเล่นเกมกาดึกอีกแล้วก็กดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะ
อ้าว อ้าว
กะดึงแน่นอน
<laughs>
อ๋อกาดึกแน่นอน